สวัสดีค่ะ เจอกับสุธิดาภูลเอียดอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ถ้าเกิดว่าใครที่ได้ตามคลิปมาเรื่อยๆนะคะ จะสังเกตว่าดิฉันจะ ได้ปล่อยคลิปแนะนำการทำแบนเนอร์ แบบนิ่งๆไปแล้ว1ตัว นิ่งๆแบบยังไงแบนเนอร์แบบนิ่งๆแบบนี้ ตัวอย่าง นะคะ ให้เห็นชัดเจนที่ของมนก่อนก็แล้วกันเนี่ยแบบเนี้ยลองไปตามดูก็แล้วกัน ถ้าเกิดว่าใครอยากทำแบบนิ่งๆนะคะแต่ว่าทีนี้วันนี้จะมา advance สัญญากันไว้ว่าจะทำแบบ advance ก็คือมันจะ ทำให้มันแบบเป็นแบบเหมือนกับแฟลชเป็นแบบแอนิเมชันเป็นแบบกระพริบกระพริบยังไงเหมือนอย่างตะกี้ให้ดูเป็นแบบอย่างเงี้ยค่ะกระพริบอย่างนี้ เอาชัดเจนชัดเจนคือตัวนี้ เนี่ยวันก่อนดิฉันได้ปล่อยไปหัวข้อไปใครอยากจะตามข่าวก็ไปเก็บกันได้ที่เว็บนี้นะคะ imoschool.domainaffiliate.ws นะคะ ไปตามเก็บกันได้ข้อมูลไปกดไลค์ก็จะได้ตามข่าวสารที่ดิฉันได้ปล่อยไปในแฟนเพจด้วยนะคะ วันนี้จะสอนการทำแบนเนอร์แบบมีกระพริบแบบนี้ง่ายมาก เพียงแต่ว่าอยากจะให้คุณไปตามเก็บหัวข้อนี้ก่อน นะ จะได้เข้าใจว่ามีเครื่องมืออะไรบ้าง แต่ว่าดิฉัน ทุกครั้งที่ดิฉันจะสอนเนี่ย จะแนะนำทุกครั้งว่าเครื่องมือที่สำคัญมันคือตัวไหนบ้าง โดยเอาไกด์ตัวนี้มาใช้ หรือว่าตัวนี้ก็ได้ง่ายๆ เอาตัวนี้ดีกว่าเนาะเลือกกันสดๆ อันนี้แหละ ดิฉันจะใช้ตัวนี้งั้นขอ Copy ก่อน Copy ตัวอย่างไปใช้ นะคะ ไม่ต้องสนว่ามันทำอะไรวะ อย่าเพิ่ง แล้วแต่ขนาดสิ่งแรกสิ่งที่คุณจะต้อง จำไว้เสมอเลย คุณต้องถามตัวเองว่าคุณจะทำธุรกิจอะไร โฆษณาอะไร และมีคำคำไหนอยู่ในแบนเนอร์คุณบ้าง ข้อจำกัดดอกจันตัวโตๆขีดเส้นใต้ทำตัวหนาๆไว้ว่า ข้อความต้องไม่เยอะ คุณไม่ต้องเขียนแรงความใส่แบนเนอร์ค่ะ คือให้ผู้สนใจเขาคลิกเข้าไปดูข้างในบ้าง เนาะ เพราะฉะนั้นต่อมาค่ะ คุณจะต้องสร้างไฟล์ ขึ้นมาเพื่อที่จะทำขนาด เพื่อที่จะทำแบนเนอร์และขนาดของคุณอยากจะได้ขนาดเท่าไหร่ อย่างตัวอย่างดิฉันเนี่ย คือมันมีการเขาเรียกอะไรนะ ขนาดของแบนเนอร์เนี่ยที่ได้มาตรฐานแล้วก็นิยมใช้กันเนี่ย มันก็ต้องขึ้นอยู่กับการนำไปใช้ว่าจะไปแปะที่ไหน แล้วที่นั้นเขาระบุหรือเปล่าว่าเนี่ย คุณจะแปะแบนเนอร์ที่เว็บฉันนะ คุณจะต้องมีขนาด 468 x 60 125 x 125 อะไรเงี้ย ประมาณนั้น นี่ก็เหมือนกันค่ะ ดิฉันจะใช้ขนาด 125 x 125 เริ่มต้นก็คือไปที่ไฟล์ new แล้วก็ดอกจันไว้เลยค่ะ ทุกครั้งดิฉันจะสอนต่อไปนี้ เวลาจะสอน Photoshop ดิฉันจะ สอนให้คุณได้แนะนำดีกว่าเนาะใช้คำว่าแนะนำแล้วกันเนาะกันเองดี แนะนำให้คุณใช้ปุ่มคีย์ลัด จะได้สร้างความ เร็วในการออกแบบของคุณด้วย ไม่ต้องแบบเอ้ยปุ่มไฟล์ new อยู่ตรงไหน Open อยู่ตรงไหนไม่ต้อง นะคะ เพราะฉะนั้นเอาง่ายๆก่อนเริ่มแรก ถ้าเกิดคุณจะสร้างพื้นที่นะคะ สร้างเว็บเนี่ย เอ้ยโทษ สร้างไฟล์ คุณก็ต้องไปที่ไฟล์แล้วก็ new ใช่ไหมแล้วก็สังเกตฝึกไว้ค่ะ ไฟล์ new ก็ได้ หรือว่าใช้ Ctrl N ก็ได้ เราใช้ Ctrl N เพื่อสร้างไฟล์ใหม่ ขนาดเดี๋ยวตั้งชื่อก่อนแบน หมายถึงแบนเนอร์นะ แบนเนอร์125ก็แล้วกัน แล้วก็กว้างยาวเท่ากัน เราจะสร้างแบบเนี้ย125คูณ125 เป็น หน่วยวัดเป็นพิกเซลนะคะ พิกเซล ส่วน resolution ค่าความละเอียดตรงนี้แนะนำไม่ใช้ 72 ถึง 150 แล้วแต่ชนิดงาน วงเล็บแล้วแต่ชนิดงานของคุณ Background Content ใช้ transparent นะคะ มันจะมีประโยชน์มากในอนาคต บางคนเป็นไว้อยู่ ให้คลิกเป็น transparent โอเค มาละ ทีนี้มาถึงเรื่องของการทำงาน นะคะ การทำแบนเนอร์สิ่งหนึ่งถ้าเกิดว่าจะทำเหมือนอันนี้เนี่ยเราต้องเทสีก่อน เราอยากได้สีอะไร การเทสีคือไปทางซ้ายมือค่ะ ด้านล่างมันจะมีรูปสีอยู่ คลิกซ้ายหนึ่งครั้ง เลือกสีที่ต้องการ วันนี้เราจะทำสีเขียวดีกว่า สีเขียว สีเขียว อ่ะ เลือกตามต้องการเสร็จปุ๊บก็โอเค การเทสีไปไหนคะ ไปที่ถังสี ถ้าเกิดว่าถังสีไม่อยู่อย่าลืมนะคะ สมมติว่าเป็น gradient คลิกซ้ายแช่ไว้ แล้วเอาถังสีออกมา ไปเท อ่ะ เทยังไม่ได้ stop ก่อน อย่างที่บอกค่ะ ทุกครั้งที่มีการวาดเทสีหรืออะไรทำอะไรกับกระดาษแผ่นนี้ เราต้องสร้าง layer ใหม่ทุกครั้ง ไปที่ create a new layer มันจะมาละ พื้น อันนี้คือเราจะทำเป็นพื้นเราก็ไปตั้งชื่อซะหน่อย จะได้ไม่ลืม background ดิฉันตั้งเป็น background ดีกว่า background ก็คือพื้นหลังนี่แหละ ทีนี้เราต้องการเขียนข้อความ เอาอย่างนี้เลย ข้อความมาแล้ว เห็นไหมตัว T สมมติมันเป็นอย่างนี้อยู่ เราต้องการพิมพ์ข้อความกดตัว T หนึ่งครั้ง ตัว T เฉยๆนะคะ ไม่ต้องกด Shift กดอะไรนะ กด T เฉยๆมันก็จะมาพิมพ์ เวลาพิมพ์ cursor มาแล้วคุณต้องถามตัวเองก่อนว่าคุณจะใช้อักษรสีอะไร สมมติ ของดิฉันสีเขียวสะท้อนแสงจะใช้อักษรสีขาวก็ไม่ได้ อันนี้เราต้องมีไหวพริบด้วยนะ ถ้าเกิดคุณจะใช้สีเหลืองมาได้ไหม สีเหลืองกับสีเขียวสะท้อนแสงปะกันเกิดอะไรขึ้นคะ โอแสบตา คนก็ไม่อยากอ่าน อันนี้เป็นเทคนิคอย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้น เลือกสีที่มันโดดเด่นขึ้นมา สีดำก็ได้ งั้นพิมพ์เดี๋ยวใช้คำว่าสอน ใช้ข้อมูลข้อความเดียวกันนะ สอนทำ จะใช้บรรทัดเดียวกันก็ได้ แบนเนอร์ เอาไว้เสร็จก่อน ด้วย Photoshop เสร็จแล้ว ทีนี้มันล้นจอทำไงดี คลุมดำ หรือ Ctrl A ก็ได้ Ctrl A ดู ลอง Ctrl A ดูค่ะ ไม่เสียหาย เห็นไหมมาแล้ว การย่อ มันจะมีวิธีการคีย์ลัดปุ่มย่อด้วยนะ เดี๋ยวค่อยสอนทีเดียวนะคะ แล้วก็อันเนี้ยเราจะเลื่อนมาอยู่ตรงนี้มันเลื่อนไม่ได้ จำได้ไหมที่ฉันบอกว่าถ้าเกิดจะเลื่อนวัตถุเลื่อนข้อความเลื่อนอะไรก็แล้วแต่ให้ไปที่ move แต่คุณจะกด V ไม่ได้นะ ถ้าเกิดเมื่อไหร่ข้อจำกัดอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าคุณพิมพ์ข้อความแล้วกด V เพื่อที่จะอยากจะได้ปุ่ม move โทษ ได้เครื่องมือ move ขึ้นมา กด V มันก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ มันก็จะมี V ขึ้นมา เพราะฉะนั้นคุณต้องกลับไปใช้นี้เหมือนเดิม แล้วก็ลาก จะเปลี่ยนตัวอักษรอะไรก็ได้นะ ก็คือกดตัว T เพื่อที่จะเปลี่ยนตัวอักษรก็ได้ แล้วแต่ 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 นะคะ อ่ะ มาแล้วทำตัวหนาซะหน่อย ทีนี้เลื่อนให้มันอยู่ตรงกลาง ทีนี้อยากจะเอาให้เหมือนกับตัวอย่างแบนเนอร์คำว่าแบนเนอร์ อันนี้ถ้าเกิดว่าเลื่อนยังไม่ตรงมันเลื่อนใช้เมาส์แล้วมันไม่ตรง มันไม่อยู่ตรงกลาง แล้วก็ใช้ลูกศรที่คีย์บอร์ดได้นะคะ จากนั้นตกแต่งข้อความซะหน่อย อยากจะแก้ไขข้อความก็กดตัว T แล้วไปที่ข้อความนั้น อยากจะให้แบนเนอร์มันใหญ่ๆ โอ้ใหญ่เกิน คุณพระช่วย แบนเนอร์นะคะ หรือจะใหญ่กว่านี้เราอาจจะพิมพ์เป็นพิมพ์เองก็ได้ 40 ประมาณนั้น enter แล้วก็ดู แล้วก็เคลื่อนที่สักหน่อยไม่ผ่านอีก ใช้ลูกศรที่คีย์บอร์ดคำว่าด้วย Photoshop เนี่ยมันล้น เพราะฉะนั้นแก้ไขก็กดตัว T หรือไปที่ตัว T นี้ก็ได้ กดตัว T ก็ได้นะคะ แล้วก็คลุมดำอ๋อเว้นกรรมอ่ะ มันเลื่อนอีกแล้ว วิธีการถ้าเกิดเลื่อนอย่างนี้ไปเผลอมันว่างั้นก็ไปที่ history นะคะ ย้อนกลับไป เห็นไหมมาแล้ว แล้วก็ไปที่เอาใหม่ คือจำไม่ได้ว่ามันอยู่ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ย่อให้มันเล็กลงกว่า 24 ก็ 18 ก็ได้ move ก็ลูกศร อย่างหนึ่งสังเกตว่าระยะห่างช่องไฟอะค่ะ แต่ละบรรทัดมันจะเยอะไป วิธีการแก้ไขมันอยู่ที่ไหนคะ ถ้าเกิดว่าเกี่ยวกับเรื่องของข้อความให้คุณกดตัว T เหมือนเดิม แล้ว option มันก็จะออกมา ไปที่ตัวนี้ค่ะ อยากได้ตัวหนาตัวบางนะคะ character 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 คือเหมือนกับมันอยากจะทำอะไรกับตัวอักษรตัวหนังสือ คุณก็กดปุ่ม character ตรงนี้นะคะ ออกมา ระยะห่างสังเกตนี้นะ อ๋อเดี๋ยวลองดูก่อนแป๊บนึง นี่คือระยะห่างของอันนี้แต่ถ้าเกิดระยะห่างระหว่างบรรทัด มัน36เห็นไหมคะ24ประมาณนั้นเอา36ดีกว่าเนาะเอา30แล้วแต่ความชอบ นะคะอ่ะพอ หรือถ้าเกิดรู้สึกว่าทำไมคำว่าด้วยเนี่ยมันน่าจะเข้าไปอีกนะทำไม่ได้ทำไงดีก็พิมพ์ใหม่มันซะเลย ด้วย Photoshop พิมพ์ใหม่แล้วก็กดตัวทีแล้วก็เลื่อน แล้วของเก่าทำไงอ่ะลบของเก่าก่อนสิคะ เอาตัวทีออกมา แล้วแก้ไข คลิกที่แท็บที่เราจะลบ delete นะได้แล้วแล้วก็ตัว T เพื่อที่จะเลื่อนไอ้โทษไปที่ move เพื่อที่จะเลื่อน ข้อความที่เราจะใช้เลื่อนข้อความที่เราถ้าเกิดว่าเราต้องการจะเลื่อนคำว่าด้วย Photoshop เห็นไหมคะถ้าเกิดเรากดปุ๊บเนี่ยคำว่า banner มันจะมาแทนเอาเวรกรรมแล้วทำไงดี นี่แหละค่ะประโยชน์ของ layer ไปที่ layer ค่ะเราจะแก้ไขคำว่าด้วย Photoshop ก็คลิกที่ด้วย Photoshop แล้วเลื่อนมัน เห็นไหมเห็นไหมความมหัศจรรย์ เกิดขึ้นแล้ว คุณต้องเรียนรู้จากการเล่นด้วยตัวเองค่ะ ผิดถูกไม่ว่ากันเราจะได้รู้ต่อไปคำว่าฟรี พิมพ์ใหม่พิมพ์ข้อความใหม่สังเกตที่ layer ดีๆนะเวลาเราพิมพ์ข้อความใหม่กดตัว T หรือไปตัว T นี้ กด T ที่ปุ่มคีย์บอร์ดก็ได้คลิกหนึ่งครั้ง สังเกตที่ layer นะคะสังเกต layer นะ กดหนึ่งครั้ง เห็นไหมมันมาละแล้วเขาพิมพ์คำว่าฟรี แล้วก็ ต้องการให้ตัวมันใหญ่ๆ จริงๆมันมีคีย์ลัดหมดเลยนะพวกนี้แทบจะไม่ต้องไปแบบเลื่อนเมาส์กดปุ่มกดไปนู่นไปนี่แต่เดี๋ยวค่อยๆป้อนกันแล้วกันก็ค่อยใส่ไปกดฟรีแล้วมันมีเครื่องหมาย question ไอ้นี้ด้วยเครื่องหมายตกใจ2อัน ทีนี้เลื่อนให้มันอยู่ในระยะ เดียวกัน นะคะแต่ว่าสังเกตไหมว่าคำว่าฟรีเนี่ยตัวอักษรเหมือนกันเดะ แต่ทำไม แต่ทำไมเครื่องหมายตกใจมันไม่เหมือนกันเราสามารถที่จะแก้ไข ตัวอักษรเดียวกันในประโยคเดียวกันเนี่ยตัวอักษรในประโยคเดียวกันเนี่ยสามารถแก้ไขเป็นหลาย รูปแบบได้ ฉันจะใช้ตัวไหนดี อันนี้ เห็นไหมคะลองดูซิ นะเหมือนแหละเหมือนดิเพียงแต่ขนาดไม่เหมือนก็ขนาดให้มันใหญ่กันหน่อยก็แล้วกันกด Ctrl A ไม่ต้องเสียเวลาดาร์กก็ได้ นะเหมือนกันเลยกด Ctrl แช่ไว้ตัว A มันก็มา36อย่างนี้เลย เลื่อน อ่ะ ขาดอะไรอีก ขาดอะไรคะ ขาดขอบ ขาดขอบเนี่ย ทุกครั้งที่จะใส่ขอบ ดิฉันแนะนำให้สร้างไฟล์ใหม่ขึ้นมา สร้างคำว่าฟรีเนี่ยอีกอันหนึ่ง อันนี้คือจะทำแอนิเมชันแล้วนะ ดิฉันแนะนำอันนี้เป็นข้อแนะนำจริงๆ ไม่ต้องใช้ ไม่ต้องสร้างใหม่ก็ได้ แต่อยากจะให้สร้างเนาะ มันจะเป็นเทคนิคในการทำ advance ต่อไปนะคะ การสร้างไฟล์ใหม่เราอาจจะเป็นแบบคลิกแล้วก็ Copy อะไรก็ได้ แต่ดิฉันแนะนำให้ลากคำว่าฟรีเนี่ยค่ะ เราอยากจะสร้างคำว่าฟรีใหม่ใช่ไหม ก็คลิกคำว่าฟรีก่อน คลิกซ้ายก่อน แล้วก็แช่ไว้ แล้วก็ลากมาที่ create a new layer อย่าไปสังขยะเชียวนะ ปล่อย มาแล้ว สังเกตว่าถ้าเกิดว่าเราปิดตา ปิดตามันหมด มันก็จะไปหมด เห็นไหมคะ เราเปิดตา มันก็จะมาหมด ทีนี้อันที่สองเราปิดตา อันที่สองเนี่ย อันบนที่เรา copy มาเนี่ย ทีนี้มาถึงขั้น advance แล้วนะ ด้วยการสร้างกระพริบ เราเล่นขอบกันดีกว่า ไปที่ Effect ค่ะ FX เนี่ยนะคะ คลิกซ้ายหนึ่งครั้ง อันนี้คุณลองเล่นเองได้หมดนะ แต่วันนี้จะแนะนำให้ใช้ stroke ค่ะ stroke คือเส้น stroke คือเส้นนะคะ คลิกซ้ายหนึ่งครั้ง มันก็จะโชว์ขึ้นมา stroke มันจะมีสีดำอยู่นะมืดมิดเลย เราลองเปลี่ยนซิ ตัวอย่างมันสีอะไรวะ สีดำ อ๋อ ของเขาที่เขาสีดำเพราะว่าตัวหนังสือก็สีขาว เพราะฉะนั้นของเราเป็นตัวหนังสือสีดำ เราก็ต้องเอาสีอื่น ด้วยการคลิกที่สีนะคะ คลิกซ้ายตลอดเลย ประมาณนี้ หรือสีอื่นก็แล้วแต่คุณ ไม่ว่ากัน แล้วแต่ความพอใจ แต่กรุณาอย่าใช้สีเดียว สีเดียวไม่ใช่ว่าฉันอยากจะใช้ขอบสีเขียวไปดูสีมา เห็นไหม ไม่เห็น เนาะ อย่าใช้ความชอบตัวเอง อย่างเดียวนะคะ นึกถึงคนอ่านคนดูด้วยว่าเขาจะชอบเหมือนคุณหรือเปล่า บางคนว่าสีเหลืองไม่สะใจ เอานี้ดีกว่า จะเห็นชัดเจน โอเค แล้วคุณลองเล่นตัวอื่นด้วยก็ได้นะ เอาเติร์นมันมีอะไรวะ ลองคลิกซิ อะไรเงี้ย แล้วก็คลิกแถบเพื่อเลื่อน มันคืออะไร เห็นไหมคะ เห็นอะไรไหม ลองเลื่อนดูได้ เห็นอะไรไหม ตึ๊บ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  จะเล่น คือสามารถสร้างได้หลาย layer layer หนึ่งอาจจะแบบใช้เอฟเฟกต์เดียว layer ต่อไปอาจจะใช้อีกเอฟเฟกต์หนึ่งอะไรเงี้ยนะ อันนี้ได้แล้วพอใจเดี๋ยวมันรก เดี๋ยวมันไม่สวย โอเค ต้องทำ2 layer นะคะ เสร็จแล้ว ทีนี้ถ้าเกิดคุณอยากจะได้ภาพ วิธีการก๊อปภาพ สอนนิดนึงก็แล้วกัน เพราะว่าวิดีโอตัวนู้นสอนไปแล้ว เดี๋ยวบางคนไม่ได้ดู ไปที่ Google ก็ได้ Google แล้วก็หาภาพหน่อย เราอยากจะได้ภาพเล็กๆก็ได้ แล้วแต่ภาพของเรานะ เราทำแบนเนอร์ฟรีด้วย Photoshop เราก็อาจจะเป็นเอาสัญลักษณ์ Photoshop พิมพ์คำว่า Photoshop มา คืออันนี้ create เอง Image โอ้โห ไม่ใช่ละ ไอคอน สัญลักษณ์ไอคอน ไอคอนแล้วกัน ได้มาออกมาแล้ว เมื่อกี้เซ็นเซอร์นะ เซ็นเซอร์ไม่ทัน เราอยากจะได้อย่างเงี้ย เอามาทำ เอามาวางในแบนเนอร์ของเราก็คลิกหนึ่งครั้ง คลิกเพื่อดูเป็นขยายเป็นภาพใหญ่ ให้มันอัปโหลดเสร็จก่อนนะคะ แหม ภาพเล็กนิดเดียว อัพซะนานจ้ะ บน ช้าช้า เร็วแล้วกัน ช้ากว่าเดิมอีกมั้ง ใช้วิธีการ Copy นะคะ คลิกซ้ายโทษคลิกขวา Copy หรือว่า Copy Image คัดลอกรูปภาพนี่แหละ แล้วก็ไปเปิด Photoshop ตะกี้ แล้วก็วางอาจจะใช้เป็น Edit Paste ก็ได้ หรือว่า Edit ด้วยการไม่ต้องกดปุ่ม Edit ค่ะ กด Ctrl แช่ไว้แล้วก็กดตัว V เห็นไหมใหญ่เทอะทะทำไงคะ การย่อขยายรูปภาพให้กดให้ไปที่ Edit Transform ก็ได้ ย่อขยายรูปภาพข้อความนะคะ ถ้าเกิดเป็นข้อความเนี่ยคุณต้องเป็น Move ก่อนนะ เครื่องมือของคุณต้องเป็น Move ก่อน แล้วก็การย่อขยายข้อความวัตถุต่างๆ ให้ไปที่ Edit Transform นะคะ หรือว่าใช้คีย์ลัดด้วยการกด Ctrl แช่ไว้กดตัว T มาละ ทุกครั้งที่จะย่อขยายแนะนำให้ใช้ให้ไปที่มุม แต่อย่าเพิ่งย่อ คุณต้องกดชิปทุกครั้งเพื่อจะให้ขนาดสมดุล เอาขนาดไหนดี พอแล้วยัง ปล่อยเมาส์ แล้วก็ปล่อยชิป Enter อยู่ตรงไหนวะ ลากสิคะ ลาก กดซ้ายลาก มาแล้ว มาแล้ว เลื่อน ทีนี้เข้าไปใกล้ๆหน่อย เราจะใช้ปุ่ม gradient กันละ เห็นไหมคะ เวลาเราก็ภาพมาเนี่ย มันจะมีพื้นหลังมาด้วย ถ้าเกิดเราไม่ต้องการ ไปที่ ตอนนี้เรากำลังจะแก้ไขรูปปุ่มนี้นะคะ layer นี้นะ กระดาษแผ่นนี้ เราต้องการแก้ไขกระดาษแผ่นนี้ด้วยการเอาพื้นหลังมันออก ถ้าเกิดมันอยู่ตรงนี้อยู่ที่ layer อื่น คุณต้องไปที่ layer ที่คุณต้องการแก้ไข จากนั้นไปที่ Magic แล้วคลิกพื้นหลังที่คุณไม่ต้องการ ต้องให้ถูกจุดนะคะ คลิกสีขาว มาแล้ว delete เห็นไหมคะ ต้องการเอากระพริบออก เอาเมาส์ไปชี้ที่เดิมค่ะ เมาส์ไปชี้ที่เดิมมันก็จะเกิดสัญลักษณ์นี้ ตอนแรกเป็นอย่างนี้ใช่ไหม พอเอาเมาส์ไปชี้มันก็จะเป็นลูกศร คลิกซ้ายหนึ่งครั้ง หายไปแล้ว ไหนลองย่อดูซิ ดูรูปแบบสิ อ่ะ ได้ยัง ได้แล้วนะคะ เรียบร้อย นะคะ เดี๋ยวดิฉันแก้ข้อความนิดนึงเพราะจะต้องทำเดี๋ยวจะเอาแบนเนอร์นี้ไปทำ โปรโมทด้วยกระพริบ แล้วกัน เอาเข้าใจง่ายๆนะคะ แก้ไขได้เห็นไหมเรียบร้อย แล้วก็เลื่อนได้ด้วย แบบกระพริบ เรียบร้อย เสร็จแล้ว ทีนี้มันยังไม่เสร็จเพราะว่าเราต้องการทำกระพริบทำไงดี คุณอย่าลืมว่าเมื่อกี้เราจะทำตัวไหนให้มันกระพริบ เราต้องการคำว่าฟรีให้มันกระพริบใช่ไหมคะ เราก็ไปที่ เรามีฟรี2อันละ เตรียมทำแอนิเมชันไม่ใช่อะไรหรอก ไปที่ Windows ค่ะ กด Animation ค่ะ บางคนมันจะโชว์อย่างนี้อยู่นะ ถ้าเกิดโชว์อย่างนี้อยู่เดี๋ยวเราลากก่อน คุณต้องไปที่ปุ่มมุมขวาล่าง แล้วมันจะโชว์ขึ้นมา สร้างกระดาษขึ้นมาอีกหนึ่งอัน มันก็จะได้2อัน คุณอยากจะให้แผ่นแรกเป็นแบบฟรีธรรมดา คุณก็ปิดอันแรกออก ปิดตาที่เป็น Copy อะค่ะ ที่เราใส่สีใช่ปะล่ะ เราใส่สีขอบไว้เรียบร้อย แต่เราไม่ต้องการแผ่นแรกให้มันโชว์นี้ เอาออก แล้วไปดูที่แผ่นที่2สิ แผ่นที่2ก็เปิดตา คืออันแรกเนี่ยมันเหมือนกับมันเสมือนกับเป็นอันหลักอะค่ะ เป็นแผ่นกระดาษหลัก เราพอเราปิดอันพอเราเปิดอันแรกอันที่2ก็จะเปิดด้วย แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราปิดอันที่2ปิดตาอันที่2แล้วพอไปอันแรก มันจะมาเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นเราต้องปิดที่อันแรกก่อน ปิดตาอันแรก ส่วนอันที่2เราต้องการให้มีขอบ อันนี้ก็ได้ หรือจะเปิดทั้ง2อันมันไม่ต่างกัน เพราะว่ามันจะเห็นอันบนก่อน ฟรีอันบนเห็นไหมคะ ที่เราทำเอฟเฟกต์ไว้ ปิดอัน2ก็ได้ หรือถ้าเกิดขี้เกียจกลัวสับสน เปิดตั้งไว้ อันแรก อันที่2เริ่มแล้วไหมคะ เห็นไหมคะ จากนั้นค่ะ กดชิปแช่ไว้ ถ้าเกิดว่าเราต้องการเลือกเวลาทั้งหมดนะคะ ทั้งแถบ เลือกเวลาให้เหมือนกันกดชิปแช่ไว้ แล้วกดแผ่นที่2 ถ้าเกิดใครมี3แผ่นก็กดให้ครบ3แผ่นโดยกดชิปแช่ไว้ด้วย จากนั้นค่ะไปที่เวลาที่แตะอยู่ด้านล่าง สังเกตแผ่นที่2ด้วยนะคะ ถ้าเกิดเราเลือกแผ่นแรกหรือแผ่นที่2ก็แล้วแต่อะ เอาสัก2วิ 0.2 วิ แล้วตรงนี้ต้องเป็น forever ลองเพย์สิ เห็นไหมสวยยัง สวยแล้วเห็นไหม เรียบร้อย นะคะ เสร็จแล้ว ลองทำตามกันดูนะ อ่ะ pause ก่อน ทีนี้วิธีการเซฟเราต้องเซฟเป็นไฟล์ GIF ค่ะ GIF นะคะ วิธีการเอาแบบ manual ก่อนไปที่ไฟล์ Save for Web and Device นะคะ เห็นคีย์ลัดไหมคะ Control Shift Alternate แช่ไว้แล้วกดปุ่ม S เราจะทำอย่างนั้นกัน คือถ้าเกิดว่าคุณต้องการเซฟไปที่ตรงนี้นะ เรารู้กันนะ แต่ดิฉันจะแนะนำให้คุณใช้คีย์ลัด เราจะเซฟละ เขาบอกว่าทำไงนะเมื่อกี้ลืม Alternate Shift Control แช่ไว้แล้วกดปุ่ม S ใช่ไหม Control Shift Alternate แช่ไว้แล้วกดปุ่ม S เดี๋ยวดูตัวอย่างก่อน ถ้าเกิดเรากดปุ่มตรงนี้มันจะเกิดอะไรขึ้น อย่าเพิ่งบ่นนะว่าทำอะไรมันยุ่งยาก จริงๆ ถ้าเกิดว่าคุณค่อยๆทำเนี่ย สักพักนึงคุณจะโปรมากเลยแป๊บเดียวทำงานนะคะ มันก็จะขึ้นหน้าตาอย่างนี้นะ ถ้าเกิดเราไป manual เมื่อกี้นะ ไปแบบ manual นะ and cancel ก่อน ทีนี้เราลองกดคีย์ลัดด้วยตัวเอง Control Shift Alternate แช่ไว้แล้วกดปุ่ม S แล้วลองทดสอบการเล่นซิ ถูกต้อง ตรงนี้ต้องเป็น GIF นะคะ สร้างไฟล์ GIF ก่อน ขนาดถูกต้องไหมถูกต้อง play ดู โอเค ถูกต้องผ่าน กด save แล้วหาที่ลงให้มัน หาที่ลงให้มัน ไฟล์ GIF อันนี้เมื่อวานทำไว้เมื่อวาน วันก่อน อันที่สองก็แล้วกัน Enter ตรงนี้ต้องเป็น ไม่ต้องไปทำอะไรมันค่ะ save จบ คือเลือกที่ลงแล้วใช่ไหมเลือกที่จะเก็บแล้ว แล้วก็ save เรียบร้อย เราจะเซฟ อันนี้เก็บไว้แก้ไขทีหลังก็กด Ctrl S Ctrl S ก็ได้ มันก็จะหาที่เก็บเหมือนกัน โอเค เรียบร้อย ต้องเป็นนามสกุล PSD นะคะ เซฟ จบ เรียบร้อย เอาไปทดสอบซิ ไปเปิด มันอยู่ตรงไหน แหมมาละ นั่นนะ เรียบร้อย จบนะคะ